สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรสุผู้สุคนนะครับเด้อ มื้อนี้พบพ้อกับผมอีกแล้วครับจ่าทีม channel มื้อนี้จ่าทีมจะพาพี่น้องมาเบิง ตัวยานะครับ ตัวยาที่จ่าทีมไว้ใช้ฉีดคอกงัวเพื่อ ป้องกันแมลงนะครับ ป้องกันแมลงที่เป็นพาหะในโรคลัมปีสกินที่เป็นโรค ฮิตนะครับในช่วงนี้นะครับจ่าทีมมีตัวยาทั้งเบิด2ตัวครับนี่ครับ2ตัวนี้นะครับ มีไซพา250 EC และไซเปอร์การ์ด25 EC นะครับผม ครับมื้อนี้จ่าทีมจะพาพี่น้องมาเบิง ตัวยา2ตัวนี้นะครับ ในการใส่นะครับ ในการใส่แล้วก็ ตัวยานะครับมันคือตัวยาอีหยังมันใส่นำกันได้บ่นะครับ แล้วก็ อัตราส่วนผสมนะครับว่าเขาผสมแบบใดนะครับ แล้วก็ฉีดยังไงนะครับ ผมจ่าทีมจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับสำหรับตัวยาตัวแรกครับจ่าทีมจะแนะนำพี่น้อง นี่ครับไซพา250ไซพา250 EC นะครับเดี๋ยวจ่าทีมจะให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อธิบายให้ฟังก่อนนะครับไซพา250 EC ตัวนี้เป็นขนาด 1 ลิตรนะครับ 1,000 ซีซีนั่นเองนะครับ ขนาด 1 ลิตรนะครับ การป้องกันนะครับ การป้องกันก็ใช้ กำจัดแมลงคลานและแมลงบิน เช่นแมงสาบมดแมงวันยุง ในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ในโรงฆ่าสัตว์ ในโรงงานแปรรูปอาหารสัตว์ และโรงงานผลิตอาหารสัตว์นะครับ เดี๋ยวจะเทียมใจพี่น้องเบิ่งตัวยานะครับผมนี่ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นตัวยาไหมครับ เนี่ยตัวยา ไซเฟอร์เมทรินนะครับ 25% นะครับ เห็นไหมครับ ตัวยาไซเฟอร์เมทรินนะครับ นะครับ ครับพี่น้องก็มีพี่น้องบางคนนะครับ สงสัยว่า คันบ่มีไซพาดใส่อย่างอื่นได้บ่นะครับไซพาดตอนนี้เพิ่นก็ขาดตลาดแล้วเนาะครับเนาะ ก็มีจ่าทีมจะมาแนะนำอีกตัวหนึ่งครับไซเฟอร์การ์ดนะครับไซเฟอร์การ์ด25 EC นะครับ ตัวยาเดียวกันกับไซพาสนะครับ เดี๋ยวจ่าทีมจะให้เบิ่งนะครับ ส่วนผสมของเขาก็1 1 ต่อ 200ก็คือ 1 ลิตรต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ หรือว่า100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ จะใส่ 20 ถึง 30 ลิตรก็ได้นะครับผม การฉีดพ่น สำหรับงัวท้องเนาะท้องแก่หยังเสีย จ่าทีมก็ บ่แนะนำพี่น้องปานใดนะครับ จ่าทีมก็ บ่แนะนำพี่น้องปานใดในฉีด งัวท้องที่มันท้องแก่ๆจังซี่นะครับ จ่าทีมก็บ่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นจั่งใดเนาะก็เลยบ่กล้าแนะนำพี่น้องนะครับแต่ว่าถ้างัวบ่ท้องจังซี่ฉีดได้อยู่ครับ เห็นเพิ่นฉีดอยู่นะใน รีวิวอย่างต่างๆก็เห็นเพิ่นฉีดนะครับทั้ง2ตัวเลย สามารถฉีดได้ นะครับที่เห็นเขาฉีด แต่ว่าในอัตราการผสมต้องพี่น้องต้องผสม ตามที่ฉลากเขาบอกนะครับไม่ผสมเข้มมากเกินไปนะครับผมก็กลัวเป็นอันตรายต่องัวท้องคือกันนะครับ จ่าทีมจะให้พี่น้องเบิ่งตัวยานะครับตัวยา ครับ สำหรับตัวยาของไซเฟอร์การ์ดนะครับเห็นไหมพี่น้องเนี่ย ไซเฟอร์เมทินนะครับ 25% เห็นไหมครับ เขาก็จะมีฉลากบอกชัดเจนครับ ฉลากบอกชัดเจน เห็นไหมพี่น้องนี่ชัดเจน ตัวหนังสือรายละเอียดเยอะแยะ ตัวยาเดียวกันกับไซพาร์ทนะครับเห็นไหมพี่น้องเนี่ยไซพาร์ทก็ไซเฟอร์เมทินนะครับไซเฟอร์การ์ดก็ไซเฟอร์เมทินนะครับให้ดูที่ ตัวยานะครับพี่น้องให้ดูที่ตัวยานะครับว่าตัวยาเป็นตัวยาอะไรนะครับนี่ไซเฟอร์เมทินนะครับตัวยาเดียวกันครับแต่คนละยี่ห้อเฉยๆครับ นะครับครับพี่น้องสำหรับไซเฟอร์การ์ดตอนนี้ ก็พอมีอยู่นะครับ จ่าทีมก็มี ไซเฟอร์การ์ดนะครับตอนนี้ใบแบ่งพี่แบ่งน้องแย่งเพิ่นมาได้หน่อยนึงครับบ่ได้หลายก็มีพ่อแบ่งพี่แบ่งน้องอยู่นะครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาที่ช่องทาง Facebook ของจ่าทีมนะครับเดี๋ยวจ่าทีมจะขึ้น Facebook ไว้ข้างบนนะครับพี่น้อง นี่ครับไซเฟอร์การ์ดกับไซพาร์ทนะครับอัตราการผสมเหมือนกันครับ ก็1 ต่อ 200นะครับ1 ลิตรต่อน้ำ200 ลิตรนะครับก็100 ซีซีต่อน้ำ 20-30 ลิตรนะครับพี่น้อง ก็ใช้ฉีดบริเวณคอกนะครับใช้ฉีดพ่นบริเวณคอกตามเสานะครับแต่ระวังอย่างหนึ่งก็คืออย่าให้โดนรางน้ำรางอาหารนะครับแล้วก็ในกรณีที่บางคนจะฉีดติดตัวงัวนะครับก็ระวังอย่าให้ถึงหนาเพิ่นนะครับผม อย่าให้ถึงหนาเพิ่น มีเล็กๆน้อยๆแนะนำพี่น้องก็คือตอนเฮาฉีดเนี่ย ให้เฮาเก็บขี้นะครับทำความสะอาดคอกให้สะอาดก่อนนะครับค่อยฉีดนะครับเพราะอะไรเพราะว่า แมงวันเนี่ยเวลามันมาจับคอก ไปอยู่ในคอกงัวเนี่ยมันจะไปไข่ไว้ในขี้งัวนะครับผมพี่น้องลองสังเกตเบิ่งเด้อยามขุดขี้งัวออกนี่จะมีแต่หนอนนะครับเต็มเลยนะครับให้พี่น้องทำความสะอาดคอกออกซะก่อนนะครับแล้วค่อยฉีดพ่นนะครับคันบ่ทำความสะอาดคอกเข้าไปฉีดลงไปมันก็บ่ลงฮอดพื้นผิวคือเก่านะครับพี่น้อง นะครับในการฉีดพ่นก็2 มื้อ 3 มื้อฉีดพ่นเทื่อนึงนะครับเพราะว่า จ่าทีมก็บ่มั่นใจว่ามันจะ ได้เป็นเดือนคือเขาว่าบ่นะครับ ก็ 2 มื้อ 3 มื้อฉีดเทื่อหนึ่ง หรือว่าอาทิตย์หนึ่งฉีดเทื่อหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าพี่น้องบ่มีเวลา ให้หมั่นสังเกตบริเวณคอกเจ้าของว่ามีแมงวันบ่นะครับ ถ้ามีแมงวันเฮาควรจะฉีดอีกนะครับ เพื่อกำจัดแมงวันนะครับ ที่เป็นพาหะนำโรคนะครับ แมงวัน เหลือบ ยุง ว่าจั่งซั้นครับ แมลงดูดเลือดต่างๆ นะครับ บักเห็บ หมู่นั้นไปนะครับ ก็ให้พี่น้องหมั่นสังเกตงัวเจ้าของดูๆ นะครับ ถ้ามีตุ่มนะพี่น้อง ถ้างัวมีตุ่ม ให้สันนิษฐานได้เลยว่าลัมปีสกินมาเยือนคอกท่านแล้วนะครับ ถ้าคอกผู้ใดบ่ทันได้เป็นเนี่ย ให้พี่น้องป้องกันไว้ก่อนครับ ดีกว่าแก้ครับ อ้อมมุ้งก็ได้ อ้อมมุ้งแบบจ่าทีมเนี่ย แล้วก็ฉีดไซพาดหรือว่าไซประกาศเนี่ยครับ ฉีดพ่นเพื่อกำจัดแมลง แล้วก็เป็นไปได้ก็อย่าฟ้าวเอางัวออกคอกอะเนาะพี่น้อง ให้งัวเฮาอยู่ในคอกซะก่อน เพื่อที่จะรักษาซะก่อน จักเดือนหนึ่งซะก่อนนะครับ ให้โรคมันซาซะก่อนเนาะพี่น้อง ตอนนี้อันตรายคักครับ คอกใดบ่ทันเป็นให้ท่านระวังดีๆ เลยครับ โดยเฉพาะงัวท้อง เห็นแล้ว หมู่ส่งมาให้เบิ่ง โอ้ย ตะลิโตนเขาคักพี่น้องเอ้ย แทงออก เอา แทงลูกออก ตะลิโตนคัก จะแม่นตะลิโตนพี่น้องเกษตรกรเฮาหลายหลายพี่น้องเอ้ย งัวกำลังจะเป็นราคาดีให้พี่น้องเฮา พัดมาเจอโรคเนาะพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้กันครับ พี่น้องชาวงัวนำกัน ฮักกันแพงกันครับ มีอิหยังก็มาแบ่งปันกันเนาะพี่น้องเนาะ กับพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะครับ ถ้ามีความรู้หรือว่ามีวิธีการแนะนำอิหยังต่างๆ ให้พี่น้องเฮาพอได้อ่านเนี่ย ก็เม้นใต้คลิปของจ่าทีมได้นะครับ เม้นเพื่อที่จะให้พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเนี่ย ให้เพิ่นได้อ่านนะครับ แล้วก็ให้เพิ่นไปเบิ่งแยงคอกเจ้าของนะครับ ไปป้องกันคอกเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ก็ซอยกันครับ เฮาชาวงัวนำกัน ฮักกันแพงกันพี่น้องเอ้ย มีกันส่ำนี้เนาะ ฮักกันแพงกันครับพี่น้อง อันจ่าทีมก็มีอยู่สองยี่ห้อนี่แหละครับพี่น้องครับ ที่จะมาแนะนำพี่น้องครับ เนาะ เดี๋ยวขั้นตอนการฉีด เดี๋ยวจ่าทีมจะลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เอาพี่น้องติดตามกันไปครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ฮักกันแพงกันเด้อพี่น้องเด้อ คิดหยังบ่ออกก็ยิ้มไว้ก่อนครับพี่น้อง ยิ้มสู้กับมันนะครับ อย่าไปเศร้ากับมัน ให้ยิ้มสู้เด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้กันสู่ผู้สู่คนครับ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอครับพี่น้อง ให้คิด ยืนคิด นั่งคิด นอนคิดล่ะครับผม เอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตอนต่อไปจ่าทีมสิพาพี่น้องไปฉีดคอกงัวครับผม พี่น้องไทยสมเด็จ นามน กาฬสินธุ์นะ จ่าทีมอยู่กาฬสินธุ์นะครับ กะถ้าต้องการไซเปอร์การ์ดกะทักหาจ่าทีมได้นะครับ ที่เฟซบุ๊กนะครับนะ เอาพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันครับ
นี่นะครับพี่น้องครับ นี่คือถังนะครับ ที่จ่าทีมจะไว้ใช้ฉีดพ่นนะครับ ถัง 20 ลิตรนะครับผม ตัวนี้นะครับ นะครับ พี่น้องครับ ก็สิเป็นการนะครับ สาธิตวิธีการทำนะครับผม นี่ครับ จ่าทีมก็สิเปิดฝาออกมา กล่องบรรจุก็ง่ายๆครับ เปิดง่ายๆ บ่เปิดยากนะครับผม นะครับ พี่น้องครับ กะเปิดออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็สิเป็นจั่งซี้เนาะ เฮาก็มาเท หรือว่าใส่สลิง ใส่สลิงตวงนะครับ 20 ซีซีเนาะพี่น้อง ก็จ่าทีมจะผสมในอัตราส่วนผสมที่ 100 ซีซีนะครับ อยู่ที่น้ำ 2 คุนะครับ หรือว่าน้ำ 20 ลิตร มันก็สิเต็มพอดีนะพี่น้อง อันนี้ก็สิดูดอยู่ห้าเทื่อเนาะ ครับพี่น้อง ทุกครั้งก่อนพี่น้องจะฉีดพ่นสารเคมีนะครับผม ห้ามลืมครับ นี่หน้ากากอนามัย ห้ามลืมเป็นอันขาดนะครับ ปิดให้มิดชิดนะครับผม เพราะว่าป้องกันสารเคมีนะครับ เป็นฝุ่นละอองมาถืกเฮานะครับผม ห้ามลืมครับพี่น้อง ห้ามลืม นี่แหละครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่จ่าทีมได้ฉีดไซเปอร์การ์ดนะครับ ไว้ในคอกนะครับ ฉีดใส่แมงวันนะครับผม มาเบิ่งครับผลลัพธ์ของมันนะครับ แมงวันจะเป็นจั่งใดนะครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ครับ นี่แหละ นี่แหละ เนี่ย เห็นบ่ นี่ ดำๆ เนี่ย นี่แหละครับ นอนตายกองกันเลยครับผม เบิ่ง นี่ นี่ตัวอย่าง นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละครับผม ไซเปอร์การ์ดครับ จ่าทีมฉีดแล้วครับ ได้ผลดีครับพี่น้อง เบิ่งนอนตายกองกันเอเล่ สมน้ำหน้ามันแน่ เฮ็ดให้เกษตรกรยากคักหลาย ตัวน้อยๆ หนึ่งเนี่ย เอ้ย สมน้ำหน้าแน่เนาะ พี่น้องเบิ่งแหน่
ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้จ่าทีมก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ในการติดตามรับชมคลิปของจ่าทีมนะครับก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้จ่าทีมนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ช่องจ่าทีม Channel นะครับเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของจ่าทีมนะครับจ่าทีมก็สิพยายามหาความรู้ใหม่ๆนะครับ มาบอกพี่บอกน้องกันอีกคือเก่านะครับเด้อให้พี่น้องกดติดตามจ่าทีมไว้นะครับ จ่าทีมกะมื้อนี้กะขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับเด้อให้ลืมจ่าทีมนะครับฝากจ่าทีมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องนำนะครับเด้อ จ่าทีมเป็นช่องใหม่ครับผม เพิ่งสร้างมาบ่ทันถึงเดือนนะครับก็มีพี่น้องมาติดตามรับชม หลายก็ดีใจนะครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับผมมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ